สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปทำจรวดหลอดกันนะคะ อุปกรณ์นะก็จะมีอันนี้นะคะ มีกระดาษที่เราจะตัดมาเป็นไซส์แบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นะมีหลอด อันนี้ไซส์หลอดสั้น แล้วก็มีหลอดยาว แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ วิธีทำเราจะใช้กระดาษสามเหลี่ยมแบบนี้พับครึ่ง นี่พับครึ่งให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อย มันก็จะยังมีส่วนที่มันพองออกมานะเรียน นี่เห็นไหมดูนะคะ พับครึ่งอย่างนี้นะ รีดให้เรียบปึ๊บ เห็นไหมคะ มันจะมีรูแบบนี้เห็นไหมคะ เราจะใช้วิธีคือทากาวลงไปนะ คุณครูจะทากาวนะคะ อ่ะอันนี้เด็กๆก็ทำบนโต๊ะได้เลย ทากาว นี่นะคะ ทำบนโต๊ะได้เลยนะคะ ให้ทั่วเลย เสร็จเรียบร้อย เราก็พับครึ่งลงมาแบบนี้ จากนั้นเราจะใช้ดินน้ำมันนะคะ อุดรูตรงนี้ นะคะ ดินน้ำมัน สักครู่นะคะ นี่ดินน้ำมันเด็กๆจะได้กลุ่มละ1ก้อนแบบนี้ ก็หยิบขึ้นมา ขนาดประมาณนี้ แล้วเด็กๆก็ ทำการ ปั้นบนมือเรา เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปปั้นบนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวโต๊ะจะเลอะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็อัดลงไปที่ หลอดแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เราทำสามเหลี่ยมทากาวไว้เรียบร้อยเนี่ยค่ะ หนูก็เอามาติดอย่างนี้นะคะ ติดอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ใช้สกอตเทปแปะลงไป เอาละคุณครูก็จะดึงสกอตเทปมา อันนี้หนูวางไว้บนโต๊ะได้เลยนะคะ เห็นไหมนะอ่ะแล้วก็แปะ คุณครูแปะให้ดูนะคะ นี่หนูทำบนโต๊ะเลยนะคะ ปึ๊บ พอแปะเสร็จเรียบร้อย นี่ มันจะมีส่วนที่เกินออกมาเห็นไหมลูก อันนี้นะคะ เราก็พับ ปึ๊บ ปึ๊บ พับลงไปเลยส่วนที่เกิน นะเราก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใช้หลอดสีขาวแบบนี้ นี่ดูนะคะ แล้วก็มีสองส่วนส่วนที่งอได้กับงอไม่ได้เห็นไหมคะ เอาส่วนด้านที่งอได้เนี่ยนะคะเป็นตัวเป่า ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูเป่าให้ดูนะคะ นี่ <laughs> เป่าไปแล้วแบบนี้นี่เองเอามาหน่อยค่ะ นี่ค่ะทีนี้เด็กๆคะเวลาที่เราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ถ้าหนูคิดว่าจรวดของหนูเนี่ยเบาเกินไปนะคะหนูอาจจะเติมดินน้ำมันเข้าไป ก็ได้ หรือถ้าหนูคิดว่าจรวดหลอดของหนูหนักเกินไป หนูก็เอาดินน้ำมันออกได้เลยค่ะ นะแต่ ดินน้ำมันเนี้ยจะต้องอัดอยู่ที่ รูของหลอดนะคะไม่งั้นลมที่เราพ่นออกไปเนี่ยค่ะ มันก็จะทะลุออกไปเลยไม่สามารถเล่นได้อีกทีนะคะครูเป่าให้ดูนะ เมื่อกี้ครูเอา ดินน้ำมันออกนิดนึง นี่ <laughs> เดี๋ยวไปทำกันนะคะโอเค